รู้เงินรางวัล
เกมเริ่มแล้ว
เขาจ่ายค่าสมัครค่าสนามเข้ามาน่ะของมันได้น้อยอ่ะใช่ป่ะ
แต่มันก็ยังมีไอ้เงินรางวัลไม่เหมือนเซเว่นซอของที่นี่
แล้วน้องผมก็ไม่ส่ง
โอ้ทุเรศ
ส่งไปแล้วน้องผมไปส่งสนามพิจารดีกว่า
เออพี่จามี5,000
อย่างนั้นก็มี5,000ในมืออ่ะ
แดก
ใช่ป่ะแล้วเตะเข้าด้วย
ไอ้สมานจริงลูกนี้ออกหลังไป
ไม่แดกละเอียดเลยอะแดกแบบ
ที่ไหนมาเซเว่นซอง
ที่มัดจะ
ของพี่มัดไง
เฮ้ยเขากอง ไม่มีแบบปิดเสียงไม่ให้เข้า
พูดไปเลยสบายสบาย
เขาไม่รู้หรอกว่าใครไอ้ดิน
ไม่กล้าผมหรอกผมไม่รู้จักหรอ เป็นการส่วนตัว
ของเขา
มันไม่มีจริงไม่ใช่เขามีแต่ทีมพวกแบบคนไม่ค่อยได้แข่งบอลมันมีแต่ทีมแบบ
คนทำงาน คนทำงาน
ผมเคยถามเขา เขาก็แบบพวกนี้เขาบอกว่าถ้ามีเงินรางวัลอ่ะ ทีมมันจะเล่นแรง
บ้านหลานนะบ้านหลาน
เอออย่างนี้ดีกว่ากินเยอะๆกินแบบสบายๆไม่ต้อง
ที่ไหน
ไม่ปวดหัว
ที่ไหน
ที่พูดถึงอะ
เดิมพันดีกว่า โอ้ไม่มีเฮียอะไรมาแดกเลยลิฟจิตใจมึงสุดยอด
ก็ชุดพวกไอ้โน่แหละ
ปิดแล้ว
ดินชุดพวกไอ้โน่แหละ
เหรอ
มีเรื่องกับอะไรวะ เพียบอะ
เอฟซีอ่ะ
กระทืบกันเลยอะในสนาม
เตะที่ไหน
อีฟิว
ปากมาลูกนี้เปิด
เฮ้ยใครจิบใครจิบ
ไม่นี่เหรอยังเกรงใจพี่ลุงไง เขาเนี่ยมันเลยไม่ค่อยมีไงเหมือนจะมีแต่มี
ขนมาขนมานึ่ม
ใช่
แล้วเจ้าของสนามตะวันเด็กก้าก็มา
เทียบอยู่ตรงนั้นเอง
เพียบแบบจิน
อยู่ตรงนั้นเอง
ก็ตีกันยับเลยเหรอ
อยู่ตรงวิลล่า
เล่นแรงเพียบแบบ
ใครวะบอลวิลล่าพวกใครวะ อ๋อ
พวกเฮียเหรอบองบอวิลล่า
มึงอ๋อออกกล้องเลยจ้ะ
กูรู้แล้วบอลวิลล่าไม่กล้ากูหรอก
เออมันเก่งมันเก๋ามันเฟี้ยว
ไม่กล้ากูหรอก
ดินดีเคไง
ก้อน
กว้างขวางเดี๋ยวตัวเนี้ย
กูเด็กที่อยู่แถวนั้น รู้จักหมด
เดี๋ยวเป็นโดนเสี่ยวพูดด้วย
ยืมตังค์เขาไปทั่ว
ดีเคไม่ธรรมดา
โดนเสี่ยวพูดด้วย
ในดีเคไม่ธรรมดา
ดาวอยู่
กูเดินดมกาวเนี่ยปากไอ้เนี่ย หน้าหมู่บ้านนะหมู่บ้าน
โอกาสเยอะ ไม่อยาก
วิ่งของหมุนเนี่ย คุมก็กล่าวว่าไอ้วิ่งไอ้ก็เลยออกมา
โยนยาวมาโมงกลับไปได้
ก็ยังแม่งวิ่งช้ากว่ามันอีก
ไอ้สมาร์ท
มีความเร็วเลย
ไอ้มันไม่มีสปีด
เปิดไปทางซ้าย
แค่วิ่งครับ
ยิงเลย
ถ้ามันสูงอีก
สูงหน่อย
ให้มันลูกให้มันโด่ง
จริงอ่ะลูกอย่างนั้นอ่ะมันไม่มีตัวตามมันก็ต้องโดนด้วย ถ้าเราขยันวิ่งตามมันไม่น่าโดนหรอก ถ้าขยัน
ถ้าให้ลูกมันลอยจากพื้นสักสอง
มือได้ฮะลงทัน
โยกยาวลูกนี้
มือไม่ทัน
ลึกเข้ามือเราตู้
เรื่อยๆมัน
โดนชาวินโญ่
ขาก็ไม่ถึง
แชวินโยยิง
ชาวินโญ่เล่นดีนะ
ไปแล้วไอ้ หนูนา
เปิดมาหมายเลข 9
เติมแล้วก็ลงมา
หนูหน้าได้ไหม
เล้ง
โดดยัง
หนูหน้าได้
เหลงออกขวามาเปิด ออกหลังไป
เฮ้ยแต่แกสองคนนี้แบบว่า อยู่ไม่ต้องเล่นลีกอ่ะ อยู่งั้นอ่ะ
ไล่ชุบไปชุบจองไม่ลง เดี๋ยวแบบ
ยกยาวลูกนี้
แกสองคนอ่ะเดินสายแบบไม่ต้องเล่นลีกอ่ะ
มง
ไม่ลง
อยู่ทีมหลักสบายอ่ะ ไอ้เหี้ยเดี่ยวเล่นลีกไอ้เหี้ยแม่งเงินไม่ออก
ไม่ได้เจอ
ระวังด้วยข้างหลังฮะ หมูติดมันเปิดติดยังได้อยู่เปิดมาตรงกลาง
เคลียร์ที5 เดือนเอาอีกที5
เอามาตรงกลางจะแตะยาวไปฮะจังหวะนี้ไอสมาร์ทจับไม่ได้เลย 9 จะสวน
ได้5 เดือนเคลียร์ ยังไม่ออก
แทงมาขวา99
บางทีมียกเลิกทำที
เปิดทางซ้าย
แพ้แตก
เหมือนไอ้นั่นอ่ะ
ยิงลูกนี้ หักเสาออกหลังไป
อยู่แบบนี้ดีกว่า
บอลจบอะ เฮ้ยจริงเหรอ
เยอะไอ้เหี้ย
โอ้เกิดกูนั่งอยู่นี่กูยังมือจับไมค์มือจับกล้องกูยัง
นี่สุดท้ายใช่ป่ะ
สุดท้ายแล้ว
นี่จบแล้ว
เออชลบุรีอย่างเงี้ยตอนชลบุรีอย่าง
ได้
ลอง
เงี้ย ไม่ต้องหลง
กลับไปก่อนก็ได้วิทย์ถ้ามึงไม่มีใจเดี๋ยวไปส่งเองฤทธิ์
เรือตัวจริงเงินน้อย
ถ้าเรือมันน้อยแต่ว่าเหมือนเล่นรอสวัสดิการ
จอมทองแค่นี้บ้านพี่อยู่ไหนนะ
ปีไปอ่ะ
บ้านพี่อยู่ไหน
ยังไม่ได้ลงเลย
ทำงานในกรมหลวง
สวรรค์ไงตรงข้าม
จองไม่มาเล่นเหรอจองกันเถอะ
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
เรียกแบบถ้าถามทีไม่โกง
เฮ้ย
มามันไม่ค่อยได้เล่นไงมันก็
เว้ย
เอง
วันพุธไม่ค่อยได้อะไรก็ลงตลอด วันพุธนะ
อยากให้มันเล่นแต่บางทีมันเล่นแบบ เล่นอะไร ถ้ามันเล่นดีๆอ่ะมันเล่นดีนะ
งานเดือนก็ยังเยอะ
มันเล่นแบบคนอื่นเขาอะ
แต่กูลาออกจาก
เล่นแล้วเหมือนห่วงเกเรอะ
ก่อนที่
เกเรไม่ว่าผม
คนใหญ่
ประมาณดินอะ
อยู่ยิงลูกนี้ ยิง
แต่เล่าประชาไม่มีเงิน ได้เงินน้อยเลย
ร้องแปดน้ำเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอถือไปตอนแรก
แต่แล้วมาบอกเราผม
ร้องแปดน้ำแล้วนะครับพี่ปานอยู่
ที่บ้านด้วยแล้วกูทีมบ้านกู
ได้ยินไหมพี่ปาน โหล
ก็ลาออกห่างไปเลย มันเดือน15ก่อน15 กรกฎาคม
อ้าวเข้าเลย
ถ้าเมื่อก่อนอ่ะ เป็นของสุรินทร์
ออกนำแล้ว2-1ฮะ ลูกนี้ขอโทษด้วยนะไม่แน่ใจว่าทันหรือเปล่านะ มองหาคนยกน้ำอยู่ฮะ เตะอัดเหม็ง เหม็งเข้าซ้าย ยิงไม่ดีหมูติดมันมา
น้องบอกว่าโอ้พี่ ไม่ได้ลงเลย คือแม่งเป็น
ยิงลูกนี้
หมูที่มันนางบอกว่า
ทีนี้กูก็ไม่รู้
โอ้เด็กเป็นพวกเยอะแยะ เด็กหนึ่งพวก
ป่านอยู่ไหนวะบอกมาแล้วพี่ป่านอยู่ไหนวะ
เฮ้ยนั่นไงดิน
เปิดมา99ยิงลูกนี้ปัดไม่ได้ฮะเตะมุม เปิดมา ติด ตั้งเตะฮะ
ได้นะไอ้
ยังไงฮะ
เรียกกองหน้า
เตะมุมฮะ
ตัวน้ำตาลหัวดำๆอ่ะ
ใจเย็นนะฝั่งนู้นอาจจะมองไม่ชัดนะ
มาพอดีอ่ะวิ่งไปวิ่งนู่นอ่ะ
เล่นเร็วอ่ะเม้งดึงมาเข้ามาตรงกลางหมายเลข5ฉีดยาลูกนี้เตะทุกเสาตูเคลียร์ทิ้งขึ้นมา
เราลงตรงตา จีนั่นแหละที่หนักดีอ่ะ
มาเม้ง มาทางซ้าย เปิดมา ยังได้อยู่ไอสมาร์ท หมายเลข7กับตันทีม เปิดเข้ามาตรงกลางหมายเลข9มาขวาหมายเลข5ยิงนี่เบาไหมเอามือเอาตู้แล้วคว้างเร็วมา จะสวนได้ไหมหมูติดมัน ข้างหลังระวังด้วยหมูติดมันเปิดมาแม่ไม่มีใครฮะลึกเข้ามือเราตู้เอาเล่นมาเม้ง แทงมา ตรงกลางจับยาวไปโดนหมูติดมันแย่งไม่ได้ คืนมา หมูติดมันยิงลูกนี้เข้ามือประตู ไอสมาร์ทเม้ง ตักมา ไม่รู้นะลูกนี้ออกหลังไป น่าหยิบมาคุยแล้วมึง
มึงอะเยอะแยะเฮียสะกิดมึงก็สะกิดไปดิ
กูทัก แล้วกูทักในข้อความมันไม่เคยคุยเลย
เหรอมึงเคยทักด้วยเหรอ
เคยทักกูนะไม่คุยกูเลยกูไม่หล่อพอวะ
ไป
ไม่หล่อนมึงไง
เอ้ยเหี้ยน่ะ
ไม่หล่อนมึงไง
กูไม่ได้หล่อ
กูเลยเรื่องที่จะไม่ทักใครเลยดีกว่าแต่ก่อนเคยทักอยู่
กูคารมดี
แต่ไม่มีใครคุยด้วย คารมดีที่อะไรเขาไม่คุยด้วยมึงจะได้คุยเขาเหรอ
ก็ไม่คุยก็ไม่คุยไง
กูก็เลยไม่ทักเลยแล้วพอหลังนั้นกูก็เลยว่าไอ้เหี้ยถ้าทักไปเขาไม่ค่อยคุยเขา มีอะไรหรือเปล่าคุยในข้อความเขาไม่คุยหรือเปล่ากูเลยไม่คิดจะทักใครเลยรอเจอหน้าดีกว่า โยนมาเล่นไปฮะตรงวิ่งของสนามฮะไอสมาร์ทบังไม่ได้มาหมายเลข7เปิดไปทางซ้าย โยกเข้าในระวังด้วยข้างหลังหมุนอยู่ ว้าว เล่นเร็ว ออกมาทางขวาหมายเลข7ตัดเข้าในแล้วยิงตรงนี้
ก็จ่ายไปตัวนั้น
ออกหลังเลยฮะเปลี่ยนตัวฮะ
เนี่ย ไม่แต่คลิปอ่ะ ไอคลิปบ้านที่เปิดร้านเสริมสวยหน้าสนามบอลอ่ะ
อ๋อไอ้นั่นนะ
มึงไม่ต้องรู้ไอ้แต่มึงอยู่ดีเคดิ
กูว่องห่วงไม่ได้เลยแต่เด้อ <laughs> หมูติดมันโยนยาวมาลูกนี้มงกันไม่ได้ เก็บบอลไว้ไอ้สมาร์ทเนี่ยไม่ดีฮะโดนหมูติดมันตัดไม่ได้ออกขวามา ไอ้สมาร์ทก็ตัดไม่ได้มาหมายเลข9ควายมาลูกนี้ ยิงติดลูกสาวตู้ ปัดไว้ได้ฮะ กรรมการวิ่งหน่อยฮะอาจารย์วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยเฮ้ย คนอะไรนะโคนันยอดนักสืบเหรอ โอ้ย เปิดมา เหม็งวนไม่ดีโดนสกัดไม่ได้หมูติดมัน หมูติดมันจะทิ้งไงได้ทำได้ดีฮะ เปิดเข้ามา
ยิงชัวร์
เอาขวาแล้วยิงลูกนี้
53ส่งวะ อยู่ใน5 3อ่ะ
ตรง
มึงส่งหายดิ30,000นะ 30,000เลยเหรอ
กูขนลีกไป3ตัว
ล่าสุด กำลังจะ จัดเนี่ย
ใครมาจัดวะทำไม
ก่อนหน้าที่ซิโก้ได้แชมป์ใช่ไหมล่าสุดอ่ะแต่เนี่ยกำลังจัด
ไอ้ใครมาจัดวะ
วันน้อง
มาลองน้อง
เงินรางวัลรวม50,000อ่ะ
คุณเอาบ้านเขาจะให้
กูจะ
เงินรางวัลรวมนะ
คราวแล้วกูจะล่อไอ้เด็กนั่นอยู่ ไอ้ที่นัดจริงที่3อ่ะ
เจอใครวะ
เจอใครวะไอ้เด็กฝ่ายเอสเก่าอ่ะ เด็กฝ่ายเอสเก่าอ่ะ ไอ้เหี้ยอะไรมันไอ้เด็กฝ่ายเอสเก่าไอ้เด็กกระโปรงเลย บนต้นตีน
เตะด้วยปะ
ไม่ ฮะ
เตะด้วยปะ
เตะด้วยคืออะไร
ให้มันเตะเจอมึงเหรอ
แล้วมันโดนแดงคู่กับน้องกูอะ ไม่คือมันเป็นเพื่อนกันเว้ยแล้วคือจังหวะมันเข้าบอลแล้วอยู่ดีแม่งมาต่อยกูต่อย
ที่มีเรื่องใช่ไหม
ต่อยเลยแต่คือต่อยอ่ะ
กูรู้ละ ไอ้ป๊อ
เอ้ย ไอเด็กคนนั้นไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยป๊อต่อยเลย
ไม่กล้าเดินออกมาเลย
เพราะว่าวันจริงอ่ะบอกว่าดีเคมีเรื่องแล้วกูอ่ะใส่เฟือกอยู่ที่หลังมิดฟิลด์ เขาโทรมาบอกว่า อยากว่าใครมีเรื่องบอกว่าพวกดีเคมีเรื่องพี่กับพวกสายป๊อ ไอ้ป๊อเด็กลูกน้องพี่แม็ก
ไม่รู้ว่าป๊อไหนไม่รู้ไอเด็กฝ่ายเอสเก่าอ่ะ
กูไม่รู้ว่าได้ไปหรือเปล่าตอนกูอยู่กูไม่เจอไง
มันเคยเข้ามาเตะดีเคอยู่
เสร็จปั๊บ
คือ เรามึงเล่าก่อน
มันอ้วนอ้วนตันตันอ่ะ รู้ละ
นั่นแหละคือตอนแรกอ่ะมันไม่มีอะไรหรอกมันจบแล้วป่ะคือต่อยกูก็บอกกรรมการแดงทั้งคู่ไปเลยมีปัญหาพวกกูไม่ได้หรอกแล้วไอ้นั่นไอ้อะไรวะ ไอ้กุ๊กมั้ง หรือไอ้ใครไว้คนหนึ่งอ่ะเพื่อนไอ้เต้ยอ่ะชื่ออะไรวะ
เอ้ยไหนอ่ะ
ไอ้อ๋อเลยกุ๊กแหละไอ้อ๋อวะที่จัดอ่ะ
ไอ้อ๋อ
ไอ้อ๋อเดินมาบอกว่าพี่มันแม่งไม่จบ
ตามพวก
กูเลยบอกอ๋อ
ไม่ตามพวกมาเล่นแล้วตามพวกพามันกลับ
ฮะ <laughs> หาพวกมาเล่นตอนแรกอ่ะ
แล้วกูถามไอ้วุฒิก็กูเตะกูอยู่มิดฟิลด์
เออ
ไว้วุฒิอยู่พอตามให้วุฒิไปเคลียร์
ไม่เคลียร์อะไร
มัน
พวกกูบอกไม่ต้องมีพวกผมไม่มีปัญหาหรอกไอ้อ๋อยังบอกเลยบอกมันจะตามพวกมาเดี๋ยวตามตำรวจให้กูบอกไม่ต้องหรอก
ก็มันบอกเนี่ยรู้อยู่ว่า
เออ
ฝั่งดีเคจบพี่
จบกูจบไปแล้ว
กูบอกว่าเอ้ยดีเคมีเรื่องเหรอเดี๋ยวกูไปเอง
เออ
กูก็รู้จักอยู่อะไรอย่างเงี้ยกูบอกอย่างงี้ แล้วมันบอกว่า ดีเคจบพี่ แต่ไอ้ง้ออะไรเนี่ยมันไม่จบตามพวก
เออ
กูก็ถามตามใคร ตอนหลังมามันรู้ว่าพวกพี่แม็กไป
เออ
พวกพี่รัฐอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ตามไปกลับบ้าน
คือตอนแรกตามพวกมาแต่พวกกูไปเร็วกว่ากูพูดเลย
นี่ใคร
อ๋อ
เออพวกกูไปเร็วกว่าไปเต็มเลยมันยังไม่กล้าเดินออกมาเลย ไอเด็กเปรต
ไอ้สัตว์แม่งบอกให้ ไอ้เขาบอกว่ากูรู้จักใช่ไหมบอกว่าถ้าไปดิบอกไอ้เหี้ยไปเหี้ยกูใส่เฟือกวิ่งไม่ทัน
แข่งบางว่าดี
กูไม่มีเรื่องหรอกคือบอลมันจัดเยี่ยชิงที่3แล้วมันไม่ต้องมีกดดันอะไรมากมายแล้วคือบอกเออจบแดงแดงไปคือไม่อยากมีปัญหาเพราะว่าก็รู้จักพวกนั่นไงก็เลยเออเกรงใจอยู่ไง
เลย
แม่งเหมือนจะไม่จบไง
เนี่ยรอบนี้ที่1 30,000
ต้องเอาตัวลีก2ตัวไหม
ลีกสองแต่ว่า นับประตู
นับด้วย
และ
นับประตู
ส่งมาเอง
ง่ายเข้าไปอีกแค่
พวก
แต่เพียงตัวเดียว
คือแล้วอดีตเล่นได้ไหมเหรอ
อดีต
อดีตก็นับเหรอ
เล่นตีออนไลน์
ครับ
เก่งกันนะ
ตีเสมอนะ 2-2
เล่นตัวดีไงตีนดีไอ้บอลล้วนๆอ่ะ
เดี๋ยวมาเราเยอะมา
เม้งตากมาลูกนี้
โปรตีนดี
อ๋อเล่นบอล
โอ้ไม่ก็ทนแล้วอ่ะ
เล่น
โอเพ่น2ตัว
เล่นผิดนะดูตรงนั้น
ขนไปเลย
โอเป็นสองตัว
รอให้พูด
เฉพาะผู้ต่อเหรอ
นับประตู
เฉพาะผู้ต่อเหรอ
เมื่อก่อนมันเล่นตีนเปล่าอยู่หนามลูกกงอ่ะ
ถามหน่อยดิ
อ๋อแต่โอเพนมันต้องโอเพนหมดแหละไม่ว่าจะเป็นไทยลีกหรืออะไร
บอลใหญ่นะเปล่า
เออสไตล์
หมดนับหมดแหละ
ถามว่าบอลใหญ่เนี่ยสนามเล็กขนาดมีประโยชน์อะไรวะ
เออเริ่มเตะกันแล้วว่า
แต่ก็ไม่แน่นะพูดจริง
เนี่ยตัวบอกไงว่าเต็มที่ได้แค่กองไลน์
กูจะเอาไอ้นั่นไปไง
ทีมฟุตซอลโกงได้
กูจะเอาไอ้นั่นไปไงเอกอะ
เอกโจ้อะ
ฮะ
เอกโจ้อะ
เออไอ้ไฟเฉยๆน่ะ
มันกลับมาอยู่นี่เลยนี่
เออ ยิงเนี่ย
น้าส่งรับอยู่เลยตอนนี้น้าส่งจริง
ดูเพื่อนนะใจเย็นนะต้องรีบฮะน้ำหน่อยฮะดูเพื่อนนะ
ไม่ต้องกลัว
เตะกูแล้วโอ้
โอ้เตะมูพีไอโอพีทีมาซิโก้เตียมาได้แชมป์
ซิโก้มาดิซิโก้จะเตะหน้าด้วย
นอกค่ายเลยนะนอกค่ายเลยนะ
โอ้ตัวพาบอลผมตัวพาลาแก่แล้วพอซอแก่แล้วเราอะ
แต่จริงโอ้ย ฟุตซอลสนามนั้นนะ อย่างที่เจ้าว่าพี่แบบผมอ่ะเก็บเงี้ยไปยืนนะแป๊บเดียวไม่ถึงตัว
เต็มสนามเล็กกันพี่เคยไปไหม
เตะมันเอกใน53อ่ะ
เออนั่นแหละพี่
แต่
โยกมาลูกนี้มองลงไปไม่ได้
หวยพวกก็มืด คือไฟ
หมูติดมันยิงลูกนี้
สนามไม่มีสนาม
มัน
แต่ไอเนี้ยแค่นี้เนี่ย
ตะข่ายมันเตี้ย
เออ
แค่โบกก็ชนแล้วอ่ะพี่จะไปไหนปะ
พื้นมัน พื้นมันมีแบบว่าปูนปิดไหมหรอ
ไม่มี
สนามนี้
เล่นมา
เรียบดีเรียบดีแต่
ไอสมาร์ทอาร์เสมออยู่
แล้วก็
สนามเล็ก
2-2 3 นาที
เตี้ย
สนุกจริงฮะ
เท่ากับความเชื่อ
ที่พวกมอน
เม้ง
ล่าสุดอ่ะพวกโอ๊ตจัดอ่ะ
เข้ากัน
เม้งจะวน เม้ง
เข้าสารรอสนาม
ไอ้พวกตีนระเบิดอ่ะไหลมาประมาณเลยจบเป็นพวกหลังแม่งใส่แล้วอ่ะ
ยิงลูกนี้
เขตโทษฝั่งตัวเองนะ
เออ
ไหลพุ่ง
ครึ่งหนามมีระยะทำการอ่ะ
อย่างนี้เสด็จกับพลกู
ไอ้เอกได้อยู่ แล้วทำไมให้เอกมีเซนเตอร์อ่ะตีไปตีมาแบบไม่มีตุ้ม
แล้วมันสุดๆเลยบอลมั่วไม่ได้ไม่หนักไม่เกี่ยว
เฮ้ยพี่ก็ต้องพวกผมนั่นแหละบอลมั่วโยนมาลึกออกหลังไป
แล้วก็จัดบ่อยเกินแต่แม่งจัดแต่แม่งจัด
เออจะได้จัดไปสองรอบแล้ว
ใช่นี่รอบสามแล้วแต่รอบนี้เป็นวัฒนทองมาจัด
ว่า จะเอาในดีเคมาจัดอยู่
ดีเคจัดได้เฮีย
เฮ้ยพูดนานแล้วดีเคมาที่ซอย 3อ่ะ
จัดได้นะเว้ย
ดีเคก็จัดได้นะ
นะ
พูดหลายรอบ
ไม่แต่ไม่รู้ไงไม่รู้ว่าใครจะส่งหรือเปล่าเข้าใจไหม
กวยมึงจัดก่อนเถอะ
รอประกาศ รอประกาศก่อนดิ
ชื่อมันมีอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่พี่ลูกไปจัดกับกิตนันอ่ะ
มีอยู่แล้วเหมือนกันตั้งแต่นู้นไปจัดไว้อะ
เดี๋ยวว่างานพังอ่ะ เย็ดเป็ดสองรายการเย็ดแม่เละทั้งคู่
<laughs> นี่ไงที่กูกลัว
ไอ้เหี้ยพอบอกดีเคจัดบอลแม่งแย่หมดเลยใครจัดใครจัดใครจัด
นั่นไงนั่นไง
ดีเคจัดเฮ้ยสนามไหนจัด เย็ดแม่หนีหมดอ่ะ
ไม่ได้พังเดี๋ยวพัง เอาเงินคืนต้องหาเงินคืน
โยนยาวลูกนี้มง
แต่พี่จิ๋วจัดไม่จบว่าแต่ตอนหนองแขมมาปีสุดท้ายที่หนองแขมจัดอ่ะจัดจบ แต่คนจัดอ่ะงอนไม่ให้
ยิงลูกนี้
หนีไปขับตุ๊กตุ๊ก พี่ต้นอ่ะหนองแขมอ่ะถ้าใครเตะฟุตซอลช่วงนั้นจะรู้เลย ไปเจอขับตุ๊กตุ๊กอยู่
ไหวป่ะดูเพื่อนนะ
บิดกันบ่อยไม่จัดบ่อยไม่บ่อย ไอ้เหี้ยพอ รอบรองรอบชิงอ่ะไปแล้วไอ้เหี้ย
ดีหมดอ่ะพี่ถ้าเกิดไม่ใช่สนามแบบอย่างนี้จัด
ระวังเทพระวังเทพเตือน
แม่บอกว่าเหมือนมา ไอที่ไหนเฉยอ่ะ
โยนยาวมาหมงกลับได้หมูติดมัน
แต่ว่าแต่นี่เลยไม่ใช่ไม่เคยล่ม
กระโดดเข้าไประวังเทพว่าล่มพวกพี่เขา
เพราะว่า
ยังได้อยู่หมูติดมัน
ตอนนั้น
ทุกวันนี้เขายังเตะอยู่อะ
ไม่มีจัดเรื่อยอ่ะ
นี่เดี๋ยวมีแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้เป็นคนอื่นจัด
เปิดออกมาทางขวา แทงมาไม่ดีแต่ตัดไม่ได้แล้วครับ
ปีหนึ่งได้แชมป์
ไอ้สมาร์ทแทงออกมาทางขวาเม้งยิงลูกนี้เบาแล้วหมูสาวสู่
ให้มา5,000แต่บอก
จับยาวจังหวะแรกฮะ
ให้เพิ่มอีก 3,000
หมูติดมันจะสวน
หนุ่ยจัดเนี่ย
ยังได้อยู่ ใส่เส้นนะยังไม่ออกฮะ
ตอนแรกบอกได้10,000
ปานลูกนี้
เตะจบ
ออกหลังไป
ปั๊บอ่ะ
ออกบอลเร็วไม่ดีหมูติดมันตัดไม่ได้แทงมาไม่ดีนะไอ้สมาร์ทตัดไม่ได้ไปเลยเก้าแล้วยิง
ไม่ถอนนะมึงจ่ายเงินค่าสมัครใช่ป่ะมึงก็เตะจนจบอ่ะ
เบาฮะ
บางทีมันไม่ถอนหรอกบางทีมันเตะไม่จ่ายไง รู้ว่าแพ้ตกรอบแล้วแต่
หนี
ไม่มานะไม่มาเลย
ยกมา
มาด้วย
แล้วหมูติดมันยิงลูกนี้ ยังไงฮะออกหลังไป
ตอนนั่งบิดนี้
ตอนปีแรกๆเลยมั้ง
ยกมา
ป้ายทำดีของเอ๋จัดอ่ะที่ได้แชมป์อ่ะจริงกับพวกดีเคสิกนูอ่ะ
ไอสมาร์ทหมายเลข7ยิงลูกนี้
ป้ายทางด่วน
เชียร์เสาออกหลังฮะ
ปีกอ่ะ
เนี่ยเพิ่งจะจบไปล่าสุด
ภาษาผิดนะ ตรง
โอ้เอ๋อ่ะ
ไม่ใช่โอ้โหอะไรผิดดิ
ยกยาวมาลูกนี้มอง
ก็เคยบิด
ถ้าตอนนี้
ออกข้างไป
ถ้าจะเป็นรายการใหญ่จริงต้องไปนู่นฝั่งนู้นอย่างเดียว
นี่จ๋าเองนะเป็นอะไร
บังคับอย่างเดียว ไม่มีบิดไม่มีหนี
ฮะ หาเวลาบาดเจ็บ2 นาที
ไม่ถ้าเกิดจะเข้าบ่อนก็จะนี่เลยบ่อนระเบิด
ยิงลูกนี้
เย็ดแม่บ่อนเลย
บอลระเบิดวัดวอน
แต่เมื่อวานมันรองเท้ามันก็อยู่ใกล้ๆมันเดินกันตรงนั้นเลยนะ
ยกมา
ก็เคลียร์ตั๋วน้ำอ่ะให้ตำรวจ
ไม่ใช่มาเมื่อวานจับอะไรได้อ่ะไม่มีโพยเนี่ยแค่ยกมือพี่ลูกครึ่ง พี่ต่อมาแต่แป๊บนึง
เม้ง
ยกมือได้เล่นพี่ต่อลูกครึ่งใครเล่นบ้างต่อเล่นพี่ได้เล่นจบ
ว้าว
ไอ้ยา
โทษที่อย่าง
นี่ ทุกวันนี้ยาไม่ทำงานนะ
ก็เดินยกมือเดียว
ทุกงานทุกสนามไปหมด
บางที่ขันมีปะ
มีครับ
นี่
มีครับเหมือนเดิมครับ
เอาง่ายพี่เส้นจรัญอ่ะทั้งแถบ
แต่บางที่ขันดีนะ
แต่หนักสุดอะไหนรู้ป่ะที่บ่อนเลยอะบ่อนระเบิด อาจารย์อย่าเพิ่งเป่าเคลียร์ตังค์อยู่
โรเบิร์ตยังไม่นิ่ง
อาจารย์เอาเป่า
แม่งกดดันเวลาไปแข่งอ่ะบอลระเบิดอ่ะ
แล้ว มี
โดนด่าด้วย
กดดันเลย
โดนด่า
ฟรีคิกก่อนนี้แอดวานซ์
ถ้าคุณกลัวแต่ผู้เล่นไปแล้วถ้าคุณมี
ปั่นลูกนี้เรียบร้อยฮะ3-2อ่ะยิงช่วงเวลาบาดเจ็บฮะเจ้าเม้ง
เพราะแต่ก่อนแม่งชอบแบบซ่อนมาไงแอบแบบนั่งในรถก่อน
เปิดราคาก่อน
เราดูราคาเราค่อยลงมา
เล่นไป 5 ทีเงี้ยมาทยอยมา
เลยเปิดโอเพ่นแม่งเลย
เฮ้ยอย่างแม่งชอบกดดันนักเตะ
เออ
ถ้าไปอยู่ริมฝั่งนี้แม่งโอ้โห
ไม่อยู่ใกล้อ่ะไอ้สัตว์เล่นนี้เยอะคนเยอะ
แม่งเวลาบอลออกข้างเดินไปจับบอลแม่งได้โอ้
ถ้าเกิดฝั่งเราก็ไอ้น้องเอาหน่อยน้องเอาหน่อยฝั่งข้ามไอ้สัตว์ดีๆ
เปิดออกขวามาในวันนี้หมูติดมันเปิดติด
ถึงไม่อยาก
ซูมมาแล้วยิงติด
เคยไปเตะ
ไป
หมูติดมันเปิดมาข้างใน
ทีไม่เคย
ติดเด็กชื่ออะไรนะ
จะแหวกเข้าไปจังหวะนี้ออกขวา
แพ้
ยกมาเข้ามือแม่ผู้สาวตูไปไม่ได้เนี่ยเขี่ยทิ้งมาสมาร์ทเก็บไว้ได้ไปเลย9กระโดดตรงนี้
วัดอ่ะ ชมรมกีฬาบางซื่ออ่ะ ผมเจอมันผมเฉาะอย่างเดียวอ่ะแม่ง
ออกขวามา
เฉาะล้างอย่างเดียวเลย
กวนตีน
โยกลูกนี้แล้วมงกลับไม่ได้
ไอ้วัด
เยี่ยวัดอ่ะ
โดนอัด เตะปุ๊บ
ออกข้างไหมฮะ
ไอ้วัดนอนเฮ้ย ขอโทษครับมีคุยอะไรป่ะครับนั่งเงียบนั่งนิ่งเลยสัตว์หน้านิ่งเลย
แต่ว่าเจอนี่คนในทีมเนี่ยน้องแก
ทุ่มมา
ไม่เตะ ตั้งแต่รายการทวีทา วัด บอยวัดย้ายฝั่งเนี่ยเปลี่ยนแดนนะ ตามไปเกาะตะข่ายด่า ไอ้คุยอะไรสัตว์คุยด่าอยู่นั่นอ่ะแล้วไปเจอมันที่นี่ วัด Thaitae 68อ่ะ
ได้ฟรีคิกฮะ
วัดที่ประกรณ์พี่ใจนะที่คือวัดที่ประกรณ์ แม่งต่อไอ้เบนซ์ที่เล่นทีมธนพลอ่ะ ไอ้เบนซ์ที่เล่นธนพลอ่ะต่อแตก ใจนั่นออกตัวไอ้คนที่ว่าด่ายวัดอ่ะออกตัว
ยิงลูกนี้
จนถึงขั้นแบบว่า
ไอ้หยิบเท่าไหร่วะ
ฝั่งตรงข้ามอ่ะจะเล่นในคนที่กอง